สวัสดีครับอู่บอลบุ๊กนะครับ
สวัสดีครับ ครับ ตามคำเรียกร้อง
นะครับมาเรียกร้องนะครับช่วงนี้งานเยอะมากเลยนะครับไม่ค่อยได้ออกมารีวิว
ใช่
นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวผลงานกับเจ้า U
ดีแม็ก ยู หนึ่ง
ยู หนึ่ง
ยู หนึ่งทำไมเรียก ยู หนึ่ง
ก็คือเป็น common rail ตัวแรกที่มีกล่อง
ใช่
นี่
ยูโรหนึ่ง
ยูโรหนึ่งนะครับ
ใช่เดิมๆเลยครับ คนอ่าพวกแฟนๆถามมาว่า
ยูโรหนึ่งกล่องหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
อ่า กล่องคือว่าจะอยู่ข้างหน้าอย่างนี้
อ่าปลั๊กเสียบตรงหน้า
เสียบข้างหน้า
นะครับ ยูโรสองเป็นเป็นไงยูโรสอง
ก็ จะเสียบข้างๆ
เสียบข้างๆนี้นะครับ
ยู สองกับ ยู สามนี่กล่องเหมือนกันคล้ายกัน
อ่า
อ่า
เนี่ยแหละครับ
อ่า ยู สามก็คือ All New ตัวแรก All New รุ่นแรก
จากโฉมดีแม็กเก่าโฉมนี้นะเปลี่ยนเป็นโฉม All New ก็จะเป็นยูโรสาม
อ่า
นะครับ อ่า
ยูโรสี่ก็เป็นฝาพลาสติก
ยูโรสี่ฝาครอบวาล์วเนี่ยนะครับจะไม่ใช่เนื้ออลูมิเนียมอย่างนี้นะครับจะเป็นเนื้อสีดำเป็นสีดำเนื้อพลาสติกนะครับ
ใช่ยูโรห้าก็หนึ่งจุดเก้าแล้ว
ยูโรห้าหนึ่งจุดเก้า
ครับประมาณนั้น
คันนี้ก็เป็นผลงาน remap pure ๆจาก สำนักบอลบุ๊กเนี่ยคนจูนคนนี้ดูหน้าจำหน้าไว้ด้วย
ใช่
คนจูนคนนี้เลยที่อู่เราที่บุ๊กนะครับ
ควบคุม ผมทุกคัน
ควบคุม ควบคุมทุกคันนะครับ control
control ครับผมด้วย
control กล่องหลัก ทางเราทุกคันนะครับ
ไปเชื่อมเลยนะ
คือคือคันนี้ก็คือ remap อย่างเดียวเลยนะครับที่ว่าเพิ่มแรงม้าแรงบิดเพิ่มมา
อ่าคนใช้รถรุ่นนี้ว่าทำได้ไหมจะแรงแค่ไหน
ใช่
เดี๋ยวจะมาลองให้ดู
อย่างเดียวทำอย่างเดียว
ใช่เพราะรถรุ่น
เครื่องเดิมๆหมดเลย
เดิมหมดเลย
ไม่ได้ modify ท่อยางอะไรเดิมหมดนะฮะ
เดิมๆมาเลยแหละ
ไม่ได้ใส่เทอร์โบไม่ได้ใส่ระบบน้ำมันก็คือเดิมๆนะครับเป็น
ใช่
body ตัว Highlander นะครับ
ใช่ครับยกสูง
สี่ประตูตัวสูงนะฮะคันนี้ก็เป็นรถใช้งานนั่นแหละลงแม็กชุดเดียว
ใช่
นะครับยางใหญ่ๆฟังซุ้มเสียงกันดูครับ
ใช่ครับ อ่า ไปด้วยกันไหมเดี๋ยวข้างหน้าอ่า
ดูในรถ นะครับ เพื่อนๆได้ดูสมรรถนะในการ remap อย่างเดียวนะครับดูในรถก่อนเดี๋ยวเรามาดูนอกรถอีกทีหนึ่ง
ใช่ นี่ก็สเต็ปแบบ จริงๆมัน
ใช่ครับเอาสเต็ปซิ่งเลยมันๆเลยคันนี้
ๆอ่า โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยเกือบเกือบ
เกือบ เกือบเล่า
อ๋อ
นะครับเข้าครบทุกเกียร์ครับ ก็ ถามว่าเดิมๆ แล้ว remap เข้าไปความแตกต่างนี่ชัดเจนนะครับ
หาอะไรอยู่
หน้ามือหลังตีนกันเลยนะ
แบบว่าแรงแค่ไหนเอาแบบว่าอันนี้คือ step แบบนั้นแต่จะเลือกได้เอาแบบ น้อยเอาแบบมากแบบว่าหม่กเมียหมก
ใช ใช
แม่หมก่พ่อได้หมด
ใช่ได้ทุกอย่าง
อันนี้คือเอา step แบบว่ามันๆไปก่อนจะได้มี มีอะไรน่าชมนะ
ใช่ครับ step ประมาณไปก่อนอ่าผมขอ ข้างนอกให้ท่านผู้ชมหนึ่งซิงเกิลนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะถอยไปแล้วออกเปิด
ได้ มา ครับผม ปั่นกำลังสวยๆมันๆก็ประมาณนี้พอมากกว่านี้ก็ เพราะว่ายังไม่มีพวกหัวฉีดพวกระบบน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยกำลังเดินดีวิ่งดีนะครับ จาก การลองนะครับ ไม่ต้องอิงตัวเลขมากมายเพราะความรู้สึก ชัดเจนก็ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับกับ ดีแม็ก คันนี้สวัสดีครับ